พายุปาบึกจ่อถล่มประเทศไทย ภาคอีสาน ภาคตะวันออกภาคกลาง และภาคใต้ เตรียมรับมือ และล่าสุดก็มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะครับ เรื่องพายุโซนร้อนปาบึก โดยจะคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศเวียดนาม ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไป ส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก มีฝนเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับ ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นประกาศเตือนจากพายุโซนร้อนปาบึก บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศ สิบสี่ วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงแรกวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม พายุดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนปาบึก วิเคราะห์จากแรงลม ใกล้ศูนย์กลาง แต่แนวเมฆที่เกิดขึ้นไม่หนาแน่น เนื่องจากลมที่พัดเข้าหาศูนย์กลาง ความชื้นน้อย จึงอาจจะทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้ ตามแนวชายฝั่ง ด้านตะวันออกของประเทศเวียดนามเท่านั้น และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงในระยะต่อไป จึงไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทย แต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม มีลมตะวันออกที่พอจะมีความชื้นพัดปกคลุม ทำให้ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพ ปริมณฑล มีฝนตกเล็กน้อยได้ ไม่น่ากังวล ส่วนมวลอากาศเย็นยังแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระลอก ทำให้ตอนเช้ายังได้สัมผัสอากาศเย็นอย่างต่อเนื่อง โดยมีอากาศเย็นถึงหนาว บริเวณประเทศไทยตอนบน กลางวันอากาศร้อนขึ้น เนื่องจากมีท้องฟ้าโปร่ง สัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวกันยาวๆไปจนถึงปีใหม่ อาจมีลมแรง อากาศแห้ง ต้องระวังอัคคีภัยที่เกิดขึ้นได้ง่าย ส่วนภาคใต้มีฝนลดน้อยลง แต่ยังมีเกิดขึ้นในบางพื้นที่ บริเวณภาคใต้ตอนล่าง บริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส คลื่นลมมีกำลังปานกลาง ชาวเรือชาวประมง ยังต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ ลมหนาวยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง เบาบ้างแรงบ้างสลับกัน อากาศอุ่นขึ้นในช่วงแรก และมีหมอก เนื่องจากมวลอากาศเย็นยังแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง แต่ยังมีแผ่เสริมเป็นระยะ ลมหนาวยังมีกำลังปานกลาง พัดปกคลุม อากาศยังเย็นถึงหนาว บริเวณภาคอีสาน ภาคเหนือตอนบน ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน เดินทางสัญจร ต้องระวัง ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากอิทธิพลของลมหนาวที่พัดแรงขึ้น ไม่ได้เกิดจากพายุแต่อย่างใดนะครับ ต้องติดตามและเฝ้าระวังกันอีกช่วง ข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลนำเข้าใหม่ และการประมวลผลใหม่ ใช้เพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจ และติดตามสภาพอากาศเท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็นการคาดหมายอากาศรายภาคครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบสอง องศา บริเวณยอดดอย อากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบสอง องศา วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรดาร์ฝนตกยังไม่พบฝนตกบริเวณภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาว ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศา โดยจะมีฝน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดภู อากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสาม องศา โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบแปด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบเอ็ด องศา วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกบริเวณ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จังหวัดอำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ไม่มีฝนตกนะครับ ภาคกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศา วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมไม่มีฝนตกนะครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม มีฝนตกบริเวณจังหวัดกรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และราชบุรี วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม จังหวัดลพบุรี สระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สุพรรณบุรี และราชบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศา ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม จังหวัดจันทบุรีและตราด วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไม่มีฝนตกนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม มีฝนตกบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงไป มีฝนตกทุกจังหวัด วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไป มีฝนตกทุกจังหวัด และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไป มีฝนตกทุกจังหวัด สุดท้ายนี้นะครับก็เป็นข้อควรระวังจากกรมอุตุนิยมวิทยา ได้แจ้งเตือนให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดช่วง และขอให้ระมัดระวังการสัญจรบริเวณที่มีหมอก สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงนะครับ คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนกันบ้างครับ สามารถเข้ามาพูดคุย เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผ่านช่องทางคอมเมนต์ครับ